สวัสดีครับ วันนี้ตัวของ SprinklerHome ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องตั้งเวลาแบบใช้ถ่านกันนะครับ ตอนแรกก็คือพอ เอาตัวของกล่องตั้งเวลามาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ลูกศรก็คือว่าให้ต่อทางน้ำเข้าอยู่ฝั่งด้านบน แล้วก็ฝั่งด้านล่างก็คือเป็นทางน้ำออกนะครับ อันดับแรกเลยก็ให้เรามาทำการ ใส่ถ่านกันนะครับ ก็บิดตรงนี้ออกมา นี่ครับบิดออกมา จะเห็นว่า ตรงนี้ครับจะมีเกลียวอยู่ ถ้าเราดึงออกมานี้ดึงไงก็ดึงไม่ได้ ทีนี้เราต้องบิดมานิดนึง นี่แบบนี้ แล้วก็ดึงออกมา นี่ไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวล็อกไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาใส่ถ่านกัน ตัวใส่ถ่านก็คือตัวนี้ครับ ดึงออกมาเลยครับ ดึงเข้ามาหาตัวเรานะครับ ดึงออกมาแบบนี้เลย นี่ ถ่านที่เราใช้ก็คือเป็นถ่าน 3A นะครับ ก็ไซส์ของพวกถ่านรีโมททีวีนะครับ ใส่ให้ ตามสัญลักษณ์ของเขาไว้เลยนะครับ ตรงหัวนี้ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงที่มีสปริงก็คือเป็นฝั่งตรงตูดมันนะครับ พยายามใช้พวกใส่พวกถ่านอัลคาไลน์นะครับ เพื่อที่จะ อายุการใช้งานคือมันก็จะนานนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการเปลี่ยนถ่านอยู่บ่อยๆครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ต่อมาเราก็มาทำการตั้งเวลากัน โดยการกดที่คำว่า time นะครับ พอกด time ปุ๊บ เราก็รอแป๊บหนึ่งให้มันมากระพริบที่ตัวของหลักชั่วโมง ทีนี้เราก็ทำการกดบวกเป็นการเพิ่มเวลานะครับ สมมุติว่าเวลาปัจจุบันก็คือ 7 โมงนะครับ 7 โมง 10 นาที แบบนี้ พอตั้งเสร็จแล้วปุ๊บให้กดคำว่า set แล้วก็มันรอแป๊บหนึ่งให้มากระพริบที่ตรงของนาที แล้วเราก็กดบวกเข้ามาเลย นี่ครับ 7 โมง 10 นาที พอตั้งเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องกดคำว่า set ทุกครั้งนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมากระพริบตัวของวันนะครับ ตอนนี้เป็นวัน จันทร์นะครับ อันนี้เป็น Sunday อยู่ SU Sunday กด ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อ๋อโอเคเอาใหม่ กดลงครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ MO ก็คือ Monday พอทำการกดเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดคำว่า set นะครับ นี่ครับ พอกดคำว่า set เสร็จแล้วปุ๊บ คือมันก็จะขึ้นคำว่า auto ไปให้ก็คือพร้อมที่จะ ทำการรดน้ำให้แล้วนะครับ ต่อมาก็คือปุ่มของ PRG ก็คือโปรแกรม เราสามารถตั้งโปรแกรมรดน้ำได้ถึง 16 ครั้งเลยนะครับ อันดับแรกก็คือกดคำว่า PRG 1 ครั้ง ความหมายของตัวนี้ก็คือโปรแกรมที่ 1 นะครับ ตัวนี้ที่กระพริบก็คือโปรแกรมที่ 1 ถ้าหากเราต้องการไปให้มัน start time นะครับ ก็คือเป็นเวลารดน้ำกี่โมง ส่วน run time ก็คือว่าจะให้รดน้ำกี่นาทีนะครับ ถ้าผมอยากจะให้มันรดน้ำตอน 7:20 ก็คือกดปุ่ม set แล้วมันก็จะมากระพริบที่ตัวของหลักชั่วโมงตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มบวกตลอดเลยนะครับ 7 โมง ถ้าเราต้องการ เซตเป็นปุ่มถัดไปก็คือกดปุ่มเซต1ครั้งนะครับ แล้วทีนี้ก็มากระพริบที่ตัวของหลักนาที ผมก็กดไปเลยนะครับ หรือว่ากดแช่ไว้ก็ได้ครับ นี่ครับ กดแช่ไว้ ตัวนี้ผมอยากที่จะให้มันรดน้ำกี่นาทีนะครับ ทีนี้ ก็ สำหรับฟังก์ชันต่อมาก็คือตัวของ Run Time ก็คือว่าจะให้มันรดน้ำกี่นาทีนะครับ พอมันมากระพริบที่ตัวของ Start Time ก็คือว่าให้เริ่มรดเวลากี่โมง ตอนนี้ก็คือให้เริ่มรดน้ำตอน 7:20 น.ถ้าผมอยากจะให้มันรดน้ำสัก 5 นาที คือเราก็กดปุ่มเซตไปนะครับ หลักแรกที่เป็นกระพริบในตอนนี้ก็คือเป็นหลักชั่วโมงนะครับ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หลักชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ เราก็กดปุ่มเซตก็คือถัดไปได้เลย ต่อมาของ Run Time ถ้าหากเราอยากให้มันรดน้ำอยู่ประมาณสัก 5 นาทีก็คือกดปุ่มบวกมาได้เลยครับ ให้กลายเป็น 05 นะครับ พอกด ตั้งค่าเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดคำว่าเซตนะครับ แล้วทีนี้คือมันก็จะมากระพริบที่ตัวข้างล่างนี้ 2ND ก็คือว่าจะเป็นการรดน้ำทุก 2 วันนะครับ ทีนี้ถ้าหากผมกดลงมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นเป็น 3RD ก็คือรดน้ำทุก 3 วันนะครับ ถ้าหากผมอยากจะให้รดน้ำทุกวันก็คือกดลงมาครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ กดลงมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมากระพริบที่ตัวของ Sunday ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ตัวของ Sunday มันรดน้ำด้วยก็คือกดคำว่า Set แล้วมันก็จะขึ้นตัวของ Monday นะครับ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นเป็นซีรีส์เรื่อยๆเลย ถ้าเราต้องการจะให้มันรดน้ำทุกวันก็คือกดปุ่มเซตไปตลอดเลยนะครับ จนถึง ตัวของ SA ก็คือ Saturday นะครับ ก็คือรดน้ำทุกวันเลยนะครับ ในทีนี้ ตอนนี้คือเราก็มีการตั้งปุ่มคำสั่งให้มันรดน้ำได้ทุกวันแล้วนะครับ โดยมันจะรดน้ำตอนเวลา 7 โมงเช้าถึง 7:20 น.ไปเป็นจำนวนเวลา 5 นาที ก็คือจะลดถึง 7:25 น.นะครับ ในตอนนี้ถ้าหากคือเราต้องการที่จะรดน้ำในช่วงเย็นด้วย ก็ทำการกดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นเป็นโปรแกรมที่ 2 นะครับ โปรแกรมที่ 2 ผมอยากจะให้รดน้ำประมาณสักตอน 16 นาฬิกา ทีนี้ผมก็กดปุ่มเซตไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วมันก็ขึ้นมาตอน ว่าจะให้รดน้ำตอนกี่โมง 16 นาฬิกา คือผมก็กดปุ่มแช่ไว้เลยนะครับ ให้เป็น 16 นาฬิกา นี่นะครับ แล้วผมอยากจะให้รดน้ำประมาณสัก 3 นาที สัก 5 นาทีเหมือนกันนะครับ ก็คือกดปุ่มเซตไปตลอดเลย ตัวหลักชั่วโมงคือเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราแค่ 5 นาทีก็คืออันนี้เป็นหลักของนาที ผมก็ลด 5 นาทีเหมือนเดิม นี่ครับ พอกดตั้ง 5 นาทีเสร็จแล้วปุ๊บ ก็กดปุ่มเซตเหมือนเดิม แล้วทีนี้มันก็จะให้เราทำการเลือก ว่าช่วงเวลาที่ 2 นี้ หรือว่าโปรแกรมที่ 2 จะรดน้ำวันไหนบ้าง ถ้าเราต้องการรดน้ำทุกวันนะครับ ก็กดปุ่ม ลงมานะครับ ให้ขึ้นเป็นคำว่า SU ก็คือเป็น Sunday แล้วทีนี้คือเราก็กดปุ่มเซตไปตลอดเลยครับ ประมาณสัก 6-7 ครั้งนะครับ พอมาถึงตัวของ Sunday ตัวของ Saturday ก็ให้กดปุ่มเซตนะครับ ก็คือมีเพียงเท่านี้สำหรับในการตั้ง โปรแกรมนะครับ ต่อมาปุ่ม on แล้วก็ off ก็คือเป็นการ รดน้ำแบบแมนนวล ผมกดปุ่ม on เลยนะครับ 1 ครั้ง ในหน้าจอนี้ก็จะบอกว่า จะต้องการรดน้ำ ตอน อีกสักกี่นาทีนะครับ แล้วทีนี้ผมก็กดผมต้องการรดน้ำอยู่ประมาณสัก 2 นาที ตอนแรกพอกดปุ่ม on มันก็จะมากระพริบเป็นหลักตัวของชั่วโมงก่อน แต่ผมต้องการรดแค่ 2 นาที ผมก็กดปุ่มเซตไปเลย แล้วมันก็มากระพริบที่ตัวของ 15 นาที ผมก็กด เป็น 02 นะครับ ให้กลายเป็น 02 หลังจากนั้นก็กดปุ่มเซตนะครับ คอยฟังเสียงดีๆนะครับ หลังจากนี้ นี่ครับ ได้ยินเสียงแต๊กเมื่อกี้ไหม เสียงแต๊กเมื่อกี้ก็คือเป็น ตัวของเครื่องตั้งเวลามันปล่อยให้น้ำมันไหลออกมาแล้วนะครับ ถ้าหากมันถึงเวลาที่เรากำหนดก็คือ 2 นาที เดี๋ยวตัวเลขตัวนี้ครับ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น0แล้วก็จะมีเสียงดังแต๊กเลยนะครับ และถ้าหากเราต้องการที่จะหยุดการทำงานณตอนนี้เลย ก็สามารถกดปุ่ม off ได้เลยนะครับ คอยฟังเสียงนะครับ นี่ครับ ก็คือมันก็จะ ปิดการทำงานให้เลย พอเราทำการเซตค่าต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว เราต้องการให้มันรดน้ำแบบออโต้ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนาฬิกา นี่ครับ กดปุ่มนี้ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอเป็นคำว่าออโต้ไว้ให้ ส่วนนี้ก็คือเป็นตัวของ time ก็คือเป็นการตั้งเวลา
หลังจากที่เราได้ทำการตั้งตัวของเวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็อย่าลืมที่จะปิดมันนะครับ ก็เอาฝาครอบตัวนี้ ครอบไว้เหมือนเดิม ตรงนี้คือจะมีเป็นรอยบากอยู่นิดนึงนะครับ มันจะมีเป็นแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาก็มันจะไม่ไต่ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือกดมาให้แน่น กดแบบนี้นะครับ ให้แน่น หลังจากนั้นเราก็บิดมาเลยครับ บิดเข้ามา นี่ครับ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นการ ตรงล็อกของมันแล้ว ทีนี้เราดึงยังไงก็ดึงมาไม่ออกนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ก็คือเป็นการเสร็จวิธีในการที่จะใช้ตัวของ เครื่องตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากเราไม่ทำการบิดแบบนี้ โอกาสที่น้ำมันจะเข้ามาได้สูง เราจะทำให้ตัวตั้งเวลานี้คือมันพังได้ง่าย มันไม่เพียงแค่ช่วยป้องกันน้ำอย่างเดียวนะครับ มันยังช่วยป้องกันพวกของมดหรือว่าปลวกต่างๆ ที่จะเข้ามา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวตั้งเวลานี้มันสามารถพังได้ง่ายด้วยครับ สำหรับการใช้งานเครื่องตั้งเวลารดน้ำแบบใช้ถ่านก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ